ครับ สวัสดียามเย็นนะครับ พบกับชูลูกอีสานอีกเหมือนเดิมนะครับ ได้เวลาเลิกงานแล้วครับ เจ้าสมพงษ์ก็จอดแล้วนะครับ บ่อแรกก็เสร็จแล้วนะครับ ลงบ่อสองแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ เอ้า ทำอะไรกันนะ พามาดูเด็ก
พี่ทำยูทูบใช่ไหมครับ ช่องชื่ออะไรคะ ช่องชื่ออะไรครับ
ชูลูกอีสาน แบ้คโฮซิ่ง สนุกไหม
สนุกครับ เอาน้ำสาดใส่พี่ โทรศัพท์ฟัง รู้ปะ
นี่นะครับ
สนุกตอนที่มันล้มเลยแหละ
เอาขี้โคลนออกนะครับ ดูครับ มีแต่ขี้ตม บ่อนี้จะไม่มีตอนะ ไม่ค่อยมีตอ <laughs> นี่นะครับ หมาสองตัวนี้โหดครับ หมาตำรวจนะครับ อุ้ย นี่นะครับ บ่อสอง เพิ่งเริ่มขุดครับ ได้ครึ่งหนึ่งนะ
เลยตัวได้
โอ้ เดินตกเลน
ผมไม่กล้า หัวผมเปียก
โอ้ นี่สนุกใหญ่เลยครับนี่
สวัสดีครับ ออกยูทูบด้วย แต่ผมอาย
<laughs> ฝั่งนี้ก็ โอ้ บ้านใหญ่มากครับ เดี๋ยวจะพาไปดูแบบเต็มๆ นะ บ่อที่สองนี่ครับ ก็ได้สองมุมแล้วนะ มุมนี้มุมแรก ที่ผมขุดไปไล่ไปโน่น มุมสอง ดินเยอะเหมือนเดิมนะครับ นะครับ ประมาณเท่ากันครับสระลูกนี้ แต่ความกว้างน่าจะประมาณ 15 ได้มั้ง ประมาณ 15 นะครับ แล้วก็ความยาวก็อยู่ที่ประมาณ เท่าไหร่ ประมาณ 17 เมตรนะครับ น่าจะ 17 เมตร นี่นะครับ เป็นสระคู่ครับ นะครับ ไปดูบ่อที่เสร็จนะครับ บ่อแรก นี่นะครับ ตรงนี้เขาไว้ลงพวกไดโว่อะไรนะครับ เพื่อสูบสระ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับบ่อนี้ ดินมหาศาลเลยนะครับ นี่ นี่นะครับ
ตัดสินใจเอาอันนั้น ออกก่อน เอาคือก่อน
นี่ครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย บ่อแรก แต่เหลือคันนะครับ คันผมยังไม่ได้แต่ง คันก็ต้อง slope ให้เขาอีกครับ ไม่สูงนะครับ ประมาณเมตรกว่านะครับ นี่นะครับ ยาวมากเลยบ่อลูกนี้ โน่นไปถึงนู่นนะครับ ก็ได้เวลาเลิกงานพอดี บ่อลูกนี้เสร็จประมาณบ่าย 3 นะครับ นะครับ แกกำลังปรึกษากันว่าจะเอายังไงต่อ จะพาเดินดูนะครับ ก็อยู่คนเดียวตามเคยนะครับ วันนี้ <laughs> ยังไม่กลับทีมงาน ทีมงานยังไม่มารับ รอพี่บอยนะครับ ไม่รู้พี่บอยจะมาหรือเปล่า ผมว่าแกน่าจะลืมนะ ตรงนี้ก็มันจะเป็นพวกกิ่งไม้กิ่งอะไรนะครับ จะดำดับ ตรงนั้นมันต่ำนะ ผมทำคันคูไม่สวย นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อย พรุ่งนี้น่าจะเป็นทอธงนะครับ มาทอยดินตัวนี้ไปโน่นนะครับ ดีไม่ดีก็ประมาณ อู้ เยอะอยู่ครับ ประมาณ 100 กว่ารถนี่แหละครับ ดิน สูงมากดิน เจ้าสมพงษ์ก็พักก่อนครับ บูมทั้งวันแล้ว นี่นะครับ บรรยากาศพื้นที่รวมๆ ครับสำหรับทริปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ผมจะเอาเจ้าสมพงษ์ไปเก็บนะครับ เพื่อรอคนมารับกลับบ้านนะครับ นะฮะ เดี๋ยวจะมืดก่อน ฝาก FC ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วย Yeah กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ